ชุมชนบ้านหนองแหน ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี พ.ศ. สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด ซึ่งมีความอุดมสมบูรณ์ไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติ และตั้งอยู่ใกล้วังน้ำใหญ่ที่มีแหนจำนวนมาก จึงตั้งชื่อหมู่บ้านว่า บ้านหนองแหน สถานที่สำคัญในชุมชน วัดป่าพุทธิคุณ เป็นสถานที่ทางพระพุทธศาสนาและประวัติศาสตร์ โดยมีพระอาจารย์สมบูรณ์ พุทธิวัฒโน เป็นปฐมเจ้าอาวาส มีศาสนวัตถุที่สำคัญภายในวัด คือ พระธาตุเจดีย์บารมีพุทธิคุณ ซึ่งบรรจุพระบรมสารีริกธาตุและพระธาตุเขี้ยวแก้ว จากวัดพระธาตุเขี้ยวแก้วแคนดี้ ประเทศศรีลังกา อ่างเก็บน้ำกกกุง มีพื้นที่ผิวน้ำประมาณ หนึ่งร้อย ไร่ เป็นแหล่งน้ำที่อุดมไปด้วยธรรมชาติและปลา ประกอบกับทัศนียภาพโดยรอบเป็นภูเขาและป่าไม้ เหมาะแก่การเที่ยวชมธรรมชาติ ตกปลา และรับอากาศบริสุทธิ์ โคขุนหนองแหน ผู้ก่อตั้งคือ คุณพ่อสุภีร์ วงศ์พิทักษ์ เป็นทรัพยากรภูมิปัญญา สาขาเกษตรกรรม เป็นแหล่งเรียนรู้โคขุนให้มีคุณภาพและมาตรฐาน ส่งเสริมอาชีพให้กับคนในชุมชน และเป็นศูนย์การเรียนรู้ให้กับเกษตรกรผู้ที่มีความสนใจ ได้มาแลกเปลี่ยนเรียนรู้และแลกเปลี่ยนประสบการณ์ วัดภูทางเกวียน เป็นวัดที่สร้างขึ้นบนภูเขา มีทางขึ้นวัดได้สองทาง เส้นแรกเป็นถนนคอนกรีต ซึ่งสามารถขับรถยนต์ถึงบริเวณวัดได้อย่างสะดวกสบาย เส้นที่สองเป็นทางเดินบันไดคอนกรีตกว่า สองร้อย ขั้น ที่ผู้คนสามารถเดินขึ้นไปบนวัดได้ และยังเป็นเขตอนุรักษ์พันธุ์สัตว์ป่า และเป็นที่ประดิษฐานของพระพุทธรูป วัดบ้านหนองแหน เป็นสถานที่ทางพระพุทธศาสนา สถานปฏิบัติธรรม เป็นที่พึ่งทางจิตใจของคนในชุมชน จะตั้งอยู่ในหมู่ที่หนึ่ง โดยมีพระอาจารย์สนองเป็นปฐมเจ้าอาวาส